ตอนบ้านอยู่ห่างไกลขึ้นเรื่อยๆ
อะไรก็ไม่รู้หรอกนะแต่ท่าทางน่ากินจัง กินก่อนแล้วนะ
เออ อย่านะอย่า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  เฮ้ยจะไปจะกล้าชะมัดเลยขายออกมาขายออกมาขายออกมา
ฉันตกใจก็เลยกลืนลงท้องไปแล้ว
เจ๋ย
อะไรกันแค่อันเดียวอย่าเหนียวนักเลยนะ
มันไม่ใช่อย่างนั้นสักหน่อยนึงไอ้นั่นนะคือขนมดังโงหมาถูกทิ้งนะ
ขนมดังโงหมาถูกทิ้งงั้นเหรอ
หมาหรือแมวเวลาถูกทิ้งแล้วส่วนใหญ่มันจะย้อนกลับมาที่บ้านได้เอง แต่ว่านะ ถ้าให้กินไอ้นี่แล้วก็มันจะกลับมาไม่ได้อีกเลยอะดิ
แล้วทำไมเอาของอย่างนี้มาวางทิ้งไว้เล่า
ก็ฉันไม่ได้ใช้ก็เลยกะจะเอาไปใช้ไงเล่า มันช่วยไม่ได้นะฉันจะไปซื้อดังโงที่ทำให้มันหมดฤทธิ์มาให้เองจนถึงตอนนั้นนะห้ามออกจากบ้านเด็ดขาดเลยนะถ้าออกจากบ้านแล้วก็จบเฮเลยจะกลับมาไม่ได้อีกเลยอะดิ
เข้าใจแล้ว ต่อให้เกิดไฟไหม้ฉันก็จะไม่ออกไปข้างนอกเด็ดขาด
โนบิตะช่วยไปซื้อของให้หน่อยสิ
จะใจร้ายเวลาแบบนี้ยังให้ไปซื้อของอีกแม่ทำได้ยังไงล่ะฮะเนี่ย
อะไรกันน่ะแค่ใช้ไปซื้อของหน่อยเดียว
คือแม่ครับแม่ครับผมจะไปซื้อให้เองครับ
ขอบใจมากจ้า
ไม่เป็นไรแล้วครับ ห้ามออกจากบ้านเด็ดขาดจนกว่าฉันจะกลับมานะไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม
ดีละ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเราก็จะไม่ออกจากบ้านแน่นอน
โอ้ยโนบิตะ วันนี้สมาชิกขาดไปคนหนึ่งจะให้นายเข้าร่วมทีมด้วยก็ได้นะ
รีบๆมาล่ะ
อย่ามาพูดบ้าๆนะเวลาสำคัญขนาดนี้ใครจะกล้าออกไปเล่นนอกบ้านกันเล่า
มันพูดแบบนั้นได้ยังไงกัน
ใช่ฉันจะไม่ชวนคนพรรค์นั้นอีกเป็นครั้งที่สองแล้ว
เบสบอลเหรอ อยากเล่นจังเลย ดื้อ แย่แล้ว บอลเพิ่งซื้อมาแท้ๆ เดินโง่หมาถูกทิ้ง ถ้าไม่ออกจากประตูก็คงได้มั้ง ตายแล้ว ออกมานอกบ้านซะแล้ว ยังมองเห็นบ้านอยู่ เฮ้ยอะไรกันก็กลับบ้านได้อยู่นี่นะ
เฮ้ยก็คือว่า ฉันอยากจะถามทางสักหน่อยได้เปล่า
ขอโทษนะครับตอนนี้ผมกำลังรีบ
เย้ทำไมเด็กสมัยนี้ถึงไม่มีน้ำใจกันเลยนะคนแก่กำลังเดือดร้อนอยู่แท้ๆกลับนิ่งดูดาย ฉันกำลังจะไปบ้านของคุณยามาดาที่อยู่แถวๆนั้นนะ
ยายอะไรเนี่ยฮะโนบิตะออกไปจากบ้านแล้วเหรอเนี่ยย้ำขนาดนั้นแล้วแท้ๆนะเนี่ยโอ้แย่แล้วล่ะสิต้องรีบหาตัวให้พบแล้ว อยู่ไหนเลยเนี่ยไปทางไหนล่ะไปทางไหนกันล่ะโนบิตะ
เฮ้ยโอ้โห
แยกที่สองอ๋อตรงนี้มันแยกที่หนึ่งเหรอ
เย้ย หงุดหงิดหงุดหงิดหงุดหงิดเฮ้ยจังหาไม่เจออีกแล้วเนี่ยเธอแน่ใจนะว่ามาถูกทาง เฮ้ย
เงียบก่อนสิครับขืนบ่นอยู่ข้างๆแล้วก็มีหวังยิ่งหาไม่เจอไปกันใหญ่เลย
หงุดหงิด เย้ยพอทีพอที
ฮะ
เอ้ยไม่เอาแล้วฉันไปหาเอง
เอาอะไรกันเนี่ย เฮ้ย แล้วที่นี่มันที่ไหนกันล่ะ โอ้แต่ช่วยนำทางคนอื่นจนมาถึงที่ที่ไม่เคยมาซะแล้วอะ ทำไงเนี่ย บ้านของฉันอยู่ทางนี้หรือเปล่านะ ไม่สิต้องทางนี้ต่างหากเราเฮ้ยเดี๋ยวสิไม่ใช่ทางนี้ละมั้ง ต้องไปทางไหนกันแน่ล่ะเนี่ย เฮ้ยรอดแล้วเราคุณตำรวจครับขอถามหน่อยนะครับบ้านของผมอยู่ทางไหนเหรอครับ
ทางโน้น
ขอบคุณมากเลยครับ
เฮ้ยแย่แล้วมัวแต่คิดนู่นคิดนี่เพลินมันหน่อยเลยเฮ้ยไม่ได้ฟังให้ดีๆบ้านของเธอไม่ได้ไปทางโน้นสักกันหน่อยหนูกลับมาก่อน
บ้านของเรา บ้านของเรา ต้องกลับไปให้ได้ ฮะ ภูเขาด้านหลังโรงเรียน ถ้าไปถึงนั่นได้แล้วก็ต้องกลับบ้านได้แน่ ฮะ ชิสุกะนี่นะ เฮ้ยก็ยังชั่วทีนี้ก็กลับบ้านได้สักทีนี่รอด้วยชิสุกะรอฉันด้วยชิสุกะ ชิสุกะจ๋า รอด้วย ชิสุกะ ชิสุกะ เหนื่อยแล้วนะ ชิสุกะ ชิสุกะจ๋า
เอ๊ะ
เอา ทักคนผิดเหรอเนี่ย
หืม
ขอโทษนะครับ โอ้ยโอ้ยเหนื่อย เอา แล้วภูเขาหลังโรงเรียน นี่ มันหายไปไหนอะ นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่เนี่ย ยิ่งเดินเท่าไหร่ก็ยิ่งมาถึงที่แปลกๆฉันอยากจะกลับบ้านแล้วนะ
อะไรอ่ะ
ขอโทษนะครับ เคยเห็นเด็กหน้าตาแบบนี้บ้างไหมล่ะครับ เคยเห็นไหมครับ
โอ้ยถ้าเด็กคนนั้นแล้วก็เมื่อกี้กำลังเดินร้องไห้อยู่ทางโน้นนะจ๊ะ
อ้าวจริงเหรอครับจริงเหรอครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ
อะไรจ๊ะ
ยิ่งรู้สึกว่าไกลออกจากบ้านมากขึ้นทุกทีจะทำไงดีล่ะเนี่ย
โนบิตะ โนบิตะ
ฮะ
โนบิตะ อยู่ไหนโนบิตะยูฮู
โดเรมอนโดเรมอน โดเร
โนบิตะ เฮ้ยอยู่ที่ไหน โนบิตะ นายอยู่ที่ไหนเล่าถ้าได้ยินแล้วช่วยตอบด้วยนะ
โดเรมอน ฉันอยู่ตรงนี้ไง
พอตามใจเขาหน่อยก็เอาแต่เล่นเกมอ่านการ์ตูนตั้งแต่เช้ายันค่ำเลยล่ะค่ะ
ลูกฉันก็เหมือนละคะคุณนาย
โอ้
ขอโทษนะครับบ้านผมอยู่ที่ไหนครับ
อ้าวแล้วที่อยู่ล่ะจ๊ะย่านอะไรแยกที่เท่าไหร่ล่ะจ๊ะ
โอ้ย
ที่อยู่เหรอ เออ แล้ว
อ้าว
ก่อนชื่อล่ะชื่อ
อ้าวจำไม่ได้
ยังไงเนี่ยตายแล้วตายแล้วตกลงไปท่อเมื่อกี้ลืมหมดทุกอย่างเลย
คนนี้แปลกนะ
บ้านฉันอยู่ไหนเนี่ยฉันอยากกลับบ้านแล้วบ้านอยู่ไหน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ยอยู่ไหนก็ไม่รู้ตามหายังไงก็เปล่าประโยชน์นะ ไม่มีใครหรอกที่กินทั้งหมดนั่นเข้าไปแล้วจะกลับมาที่บ้านได้อะ โอ้ย ฉันจะไม่ได้พบกับโนบิตะอีกต่อไปแล้วเหรอเนี่ย โอ้ย ลาก่อนนะโนบิตะลาก่อน ฉันจะไม่ลืมความทรงจำมันแสนสนุกที่ร่วมกับนายเลย
แม่ครับพ่อครับ เดินไม่ไหวแล้วหิวข้าวจนท้องร้องตาลายไปหมดเลยด้วย
นะ
โอ้ โอ้ ท่าทางน่าอร่อยจังเลย เฮ้ยจะแบ่งให้ฉันเหรอ จะดีเหรอ ขอบใจมากนะท้องกำลังว่างอยู่พอดีเลย กินก่อนแล้วนะ เอา
เฮ้ย เฮ้ยยังไม่มียังไม่มา ไม่น่าจะกลับมาที่บ้านได้หรอก
โดเรมอ
เจ้าเอ้ย
น
เสียงคุ้นๆเนี่ยหูแว่วไปมั่งกลับมาไม่ได้แน่นะ
โดเรมอน
เออใช่ดิฮะ เฮ้ย เป็นไปไม่ได้ ภาพหลอนชัดๆเลย
โดเรมอน
ฮะโนบิตะ โนบิตะเหรอโนบิตะจริงๆโนบิตะ
โดเรมอ น
โนบิตะ
โดเรมอน
เอ๊ะแต่ว่าทำไมกันเล่า
ฉันแหวะดังโงะออกมาหมดแล้วดิ
อ๋อ อย่างนั้นเหรอเป็นอย่างนี้นี่เองนะ โนบิตะ ดีใจจังเลย
นี่ตอนนี้ฉันหิวจังเลยอ่ะ
โนบิตะ
เอ้ยโดน
มัวไปทำอะไรมาจนดึกดื่นป่านเนี้ยฮะ
คือว่าโดเรมอนเขาเอาขนมดังโงะมาวางไว้แล้วผมก็เลย
พูดเรื่องอะไรอ่ะไม่เห็นจะเข้าใจเลยสักนิดนึง งานบ้านก็ไม่ยอมช่วยทำหนังสือก็ไม่อ่านเอาแต่เล่นทั้งวันเลย
ดีแล้วล่ะนะที่อุตส่าห์กลับมาถึงบ้านได้นะ
แม่ครับผมหิวข้าว
ลงโทษให้อดข้าวเย็น